ที่วัดอรัญญาวาสหมู่ที่หนึ่งตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พระสงฆ์ผู้เฒ่าผู้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวังโป่งได้ร่วมกันจัดพิธีบุญข้าวเปลือกบายศรีสู่ขวัญข้าวสืบสานตำนานพระแม่โพสพตามประเพณีความเชื่อตั้งแต่โบราณโดยมีชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างนำข้าวเปลือกมาจากบ้านของตนเองเอามากองรวมกันไว้จนกลายเป็นข้าวเปลือกกองใหญ่แล้วก่อเป็นเจดีย์ข้าวเปลือกที่มีขนาดความสูงเกือบสิบเมตรรวมปริมาณกว่าสิบเกวียนโดยมีพระครูสัทธาราภิรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอวังโป่งเจ้าอาวาสวัดอรัญญาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายสมศักดิ์เกี้ยวเกิดนายอำเภอวังโป่งประธานฝ่ายฆราวาสนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นายไพรัตน์พริ้งประยูรนายกเทศมนตรีตำบลวังโป่งจุดเทียนปลายยอดบายศรีเพื่อประกอบพิธีการทำบายศรีสู่ขวัญข้าวก่อเจดีย์ข้าวเปลือกมักจัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ขึ้นสามค่ำเดือนสามตามประเพณีบุญข้าวเปลือกบายศรีสู่ขวัญข้าวสืบสานตำนานพระแม่โพสพและในปีนี้ได้มีการพัฒนาต่อยอดสืบสานประเพณีโดยสภาวัฒนธรรมอำเภอวังโป่งและสภาวัฒนธรรมตำบลวังโป่งเทศบาลตำบลวังโป่งร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอวังโป่งนำรวงข้าวมาประดับตกแต่งอย่างสวยงามซึ่งระหว่างประกอบพิธีชาวบ้านทำการถือรวงข้าวแล้วร่ายรำรอบเจดีย์ข้าวเปลือกและใช้มือลูบเจดีย์ข้าวเปลือกตลอดทั้งสามรอบโดยเฉพาะในปีนี้มีความพิเศษกว่าทุกปีซึ่งได้นิมนต์พระนักเทศน์ชื่อดังจากจังหวัดอุตรดิตถ์มาร่วมทำพิธีบายศรีสู่ขวัญอีกด้วย